<laughs> เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ขอต้อนรับ <laughs> แขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ เชิญค่ะ คุณพัดพงศ์นะคะ <laughs> เชิญค่ะ เอาไปไหนอะ <laughs> เอาไปไหนลุง สวัสดีค่ะ พบกับสวนผักชีวิตวิถีใหม่นะคะ เมื่อวานเราก็ได้ไปดูทางน้ำแล้วนะคะ ที่เราบอกว่าน้ำเหมืองนะคะ น้ำเหมืองมาทางนี้เนาะ แล้วก็เราก็วางท่อ วางท่อตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดกระจายน้ำให้กับ ที่เอ่อ ส่วนอื่นๆนะคะ เนี่ยกระจายกระจายไป กระจายไป นะคะ เพราะฉะนั้นตรงตรงเนี้ยมุมเนี้ย เราไม่ต้องวางท่อก็ได้ วางแค่จุดจุดเดียวก็คือน้ำเหมือง แล้วก็ท่อมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะ กระจายเป็นจุดๆไปนะคะ แล้วก็เลยมา นี่ตรงนี้นิดนึง อันนี้เป็นที่ของเรา เดี๋ยวจะให้เดินให้ดู นี่ อันนี้น้ำเขาไม่ได้รับจากตรงที่เรานะคะ เขาสามารถรับจากนี่ตรงนี้ได้ นี่น้ำน้ำจะไหลมาทางนี้ น้ำไหลย้อนมาทางนี้ นะคะ นี่ตรงนี้ก็สุดแล้ว นี่ตรงนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องรับน้ำจากที่ของเรา เพราะว่า เขารับน้ำตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ อันนี้เขตแดนเนาะ ส่วนตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยค่ะ เขารับน้ำมาจากเนี่ย ปลายทาง ท้ายที่ของเรา นี่ เพราะฉะนั้น เราก็จะวางท่อแนวนี้ปื๊ด ไปนู่น นู่นนะ นี่ไปนู่นแล้วก็ฟืดมานี่แล้วตรงนี้ นี่น้ำเหมืองอยู่ตรงนี้พอดี ส่วนตรงเนี้ยไม่ต้องวางท่อ นะคะ ตรงเนี้ยไม่ต้องวางท่อเราสามารถถมปิดได้เลย ส่วนแปลงผักหน้าบ้านนะคะก็จะมีปลูกผักเนี่ยอันนี้จะเป็น ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็หอมแบ่ง แล้วก็มีพริกนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นปลูกพริกนะคะ แล้วก็จะเป็นผักชี
และนี่ก็เป็นภาพก่อนที่เราจะขึ้นแปลงหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากนักนะคะ หลังจากนั้นเราก็เนี่ยค่ะ ดัดแปลงเป็นแปลงผักนะคะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ส่วนกระถางกระถางพวกนี้ก็ยังไม่ได้เอาไปไว้ไหนนะคะ ก็ ก็วางวางไว้แถวๆนี้ก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กระบะเพาะต่างๆ ตรงนี้จะเป็นต้นโกโก้นะคะ ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกมะเขือเปราะนะคะ นี่นะคะจะเป็นพริกนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะมีผักชีด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่แน่ใจแฟนเพาะอะไรอีกนะ อันนี้ไม่แน่ใจมะเขือหรืออะไร นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ นี่ นะคะ อันนี้ โผล่มาสองต้นสูงเชียว นะคะ ตรงนี้จะเป็นมะเขือเปราะเอ่อที่สีม่วงๆอะค่ะ ที่กลมๆเล็กๆม่วงๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะ สีเขียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่งหงเป่าสือที่เพาะด้วยเมล็ดนะคะ การเจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะคะ งอกหลายเมล็ดแต่ว่าโตได้แค่ไม่กี่ต้นนะคะ แล้วแถมเป็นโรคอีกนะคะ
ในระหว่างนี้ก็จะเป็นช่วงที่เตรียมกล้าพันธุ์ต่างๆนะคะ เพาะนู่นนี่นั่นเตรียมไว้เพื่อที่จะไปลงแปลงเรานะคะ ก็จะเป็นต้นตะเคียนทองนะคะ เพาะหลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้นสักนะคะ ก็เลือกต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ แข็งแรงที่สุดลงที่แปลงของเรานะคะ ก็ไม่ได้ลงเยอะค่ะ อ่า พอนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าที่ของเราก็ไม่ได้กว้างนะคะ
เดินไปหลังบ้านนะคะ ไปดูต้นฝรั่งของเรา นี่ เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ มันมีบางต้นเหมือนกับแบบ จะไม่รอดเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะต้นนี้ แต่เขาเหมือนมีจะแบบแตกตาอยู่นิดๆนะคะตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าส่วนอื่นนี่คือแบบแห้งไปแล้ว เริ่มแบบจะ ไม่มี เอ่อ เขาเรียกอะไร แตกยอดอะค่ะ ส่วนต้นอื่นก็แตกยอดปกตินะคะ อ่า ต้นนี้อีก ต้นนี้ก็ คือเริ่มเห็นสองต้นแล้วนะคะ ที่ การเจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะคะ ส่วน สามต้นเติบโตดีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ก็ทุกอย่างก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ